คนซื้อก็มาช่วยซื้อหน่อยนะครับผม200 200นะครับ DT Swiss กระลงกระโหลกเนาะ มือเบรก350โอ้ ราคาไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย100เดียวเราก็ช่วยเรียกลูกค้านะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าขอบคุณนะครับพี่ครับขอให้ปั่นสนุกนะครับ เราก็ลื้อไปทั่วนะครับเราก็ มั่วไปเรื่อยบางที มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะว่า <laughs> ไม่ถูกไม่ถูกนะแต่อันนี้ผมต้องขอโทษขออภัยนะครับเราพามาลื้อของกันนะครับต้องขอโทษนะครับวันนี้มาลื้อของให้กับ FC ให้กับ วันนี้แดดไม่ร้อนแต่ดูรู้สึกร้อนๆ พี่ประเด็นนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมานะ วันนี้มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะแต่มันรู้สึก มันอ้าวใช่ไหมพี่ โอ้เหงื่อเต็มตัวแล้วเนี่ยแค่เดินมาแค่ตรงนี้เอง
นั่งเป่าพัดลม
<laughs> ต้องพึ่งพัดลมแล้วใช่ไหม ทับทิมนะครับทับทิม20 บาท ของใหม่นะครับของใหม่20 บาท หาที่ไหนได้ครับก็นี่เลยครับที่นี่เลยครับผม โอ้โหทั้งเซตเลยอะ ทั้ง อะไรอะข้างหน้าข้างหลังใส่ล้อนะครับ20 บาท ไม่ได้บอกราคาผิดใช่ไหมพี่ ไม่ผิด นี่ป้ายบอกเลยนะครับ20 บาท
ราคาไหนกัน
รีบมานิดนึงนะครับหรือว่าจะเขาเรียกว่าซื้อเอาไป ทำให้ ประดับรถทำให้แต่งรถให้สวยงามขึ้นเนี่ยแล้วก็นี่ได้เลยนะครับ ล้อนะครับถ้า ยางก็จะมี ยางที่แบบว่ายางมือสองนะถอดจากนั่นมานะครับ หรือว่าจะเป็นตัวยางคัดเกรดนะครับผม
อันนี้ยางใหม่อ่ะ
อันนี้ยางใหม่เลย ยางใหม่นี้เท่าไหร่พี่
300
300โอ้โห
ขายแบบ
ขายแบบถูกๆเลยนะเนี่ย
แบ่งกันไซส์ไปเลยของ
ขายถูกๆอยากขายไหมคะอยากขาย ใครที่แบบว่า
ได้อยากขายอ่ะ
คนซื้อก็มาช่วยซื้อหน่อยนะครับผม200 200นะครับ
ตะเกียบ
DT Swiss นะครับ
ดูก่อนได้นะ
DT Swiss กระลงกระโหลกเนาะ กระโหลก500 590ครับ 400นะครับ ในกล่องนี่คือของใหม่หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แพ็คอย่างดีนะกันตรงกันรอยนะครับ กำเบรก350นะครับ คู่ละ350กระดุงกระดิ่งนะครับ ชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิมาโน่นะ มือเบรก350โอ้ ช่วยมาอุดหนุนหน่อยนะครับผม นะครับ ผ้าเบรกก็ยังแบบ ใหม่กิ๊บเลย ของใหม่เลยเนาะ ของใหม่บ้างนะครับ ใหม่มาก เราพามารื้อของกันนะครับต้องขอโทษนะครับวันนี้มารื้อของให้กับ FC ให้กับ ลูกค้านะครับท่านเพราะว่าบางทีลูกค้าเขาอาจจะกลัวนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา save ตัวเองเราดูแลตัวเองดีๆก็ เราก็ปลอดภัยแล้วครับ อันนี้คือถ้วยคอเหรอครับ ถ้วยคอใช่ไหม สวยๆนะครับสวยๆ เราก็ลื้อไปทั่วนะครับเราก็ มั่วไปเรื่อยบางที มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะว่า <laughs> ไม่ถูกไม่ถูกนะแต่อันนี้ผมต้องขอโทษขออภัยนะครับ ราคาไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย
เปลี่ยน
ร้อยเดียว
ได้
ตาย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  ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวนะครับ เขาเรียกว่า ถูกมากนะครับ อันนี้ก็ร้อยเดียวนะครับ ใครที่อยากจะเอาไปประกอบไปทำรถให้นะครับทำรถให้ลูกให้หลานให้กับ ลูกค้านี่ก็ได้นะครับ
อันนี้คือ speed
มองไม่ออกพี่
ต้องนับ แฟนไม่อยู่แล้ว
มันติดไอ้สีดำด้วยมันมองยาก ไม่งั้นผมจะช่วยนับ ใบดิสนะครับใบดิสเนี่ยโห
มันใส่ได้ป่ะเนี่ย
สวมได้อยู่ครับ อันนี้มันเป็นเฟืองสวม แต่ มันต้องลองดูไม่รู้ว่าล้อเขาบอกว่ากี่ speed ครับ
8
8อ่ะ8ก็น่าจะได้นะ
อันนี้ก็ได้ 2 4
แล้วแต่
9
ก็
มีหลาย
เท่าไหร่นั้นตามนี่เหรอ
มันมีหลาย speed
เท่าไหร่
อันนี้400 410ป่ะ
เท่าไหร่ดี เออ
ก็ ต้องลองสวมดูนะครับ เดี๋ยวซื้อไปแล้วมันจะใช้งานไม่ได้ครับ8กับ9นี่
นน8
เดี๋ยวมันจะเสียเงินไปเปล่าๆ
2 4 8น่าจะอันนี้ลองสวมได้ไหม
ได้ค่ะได้
ไม่ใจผม <laughs> ลองสวมกัน
อันนี้เอาไปใส่รถอะไรครับ
ที่จักรยานพับนะครับ
จักรยานรถครับ
มันมีสองชุดเนี่ยเขาก็จะเอาถอดปุ๊บแล้วนี่ใส่มันมีสองชุด
อ๋อ คือแบบไม่ต้องเสียเวลาต้องถอดเฟือง
จะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องมาถอดนะ
ยุ่งยากใช่
คือถอดตัวนี้มาใส่เลย
ถอดล้อ
อันนี้มันขอบ20 138อันนู้นมันขอบ20ธรรมดา
ใส่เป็นครับใส่ได้สบายอยู่แล้วนะ มันจะมีแบบมาร์คของมันอยู่ แล้วตีนผีเป็นของอะไรอะครับ
ของชิมาโน่
ชิมิโน่นะ
มันแกะตัวนี้ออก
ใช่ครับแกะ
ไม่ได้ได้ มันไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ต้องบังคับซื้อเลย <laughs> แม่ค้าอยากขายอยู่แล้ว
อันนี้เท่าไหร่นะ
300
300อันนี้อะไรนะยางเบรก นั่นเท่าไหร่นะ6 1 6 0 1นี่6 6 4 อันนี้เหมือนกันนะครับ
มันมาไม่ มันแยกไม่ได้เป็นคู่
ครับ มันไม่เหมือนกัน เอาแค่นี้ก็ได้
ใส่
หรือว่าสวมไปเลยครับ
จบไปเลย จบไปเลย
ลดโลกร้อนครับ
ไม่หลุด
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ช่วยเรียกลูกค้านะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าขอบคุณนะครับพี่ครับขอให้ปั่นสนุกนะครับ 150 บาทนะครับ อันนี้ก็ขายนะครับ โอ้ยร้อน ล้อเป็น Bontrager นะครับผม 7,500 เป็นแบบสับถังนะครับ วินเทจนะครับ สวยๆนะครับผมสวยๆ อ๋อของล้อนี้ ซื้อล้อแถมถุงเลย <laughs> ให้หิ้วกลับบ้านเลย 5,000 5,000 ใช่ไหมผมบอกผิดป่ะ ไต้หวันเป็นล้อรุ่น PS2 นะครับ 5,000 ผมร้อนนะวันนี้ ไม่รู้ว่าคนดูคนชมมันจะร้อนหรือเปล่านะครับ ยางเส้นละ ร้อย เคยซื้อจนซื้อ บางทีก็ลืมนะ ขายหลายล้านเกินเป็น เส้นละร้อย เสือภูเขาก็เส้นละร้อยเหรอ ร้อยหมดเลย จะเอายี่ห้อจะเอาแบรนด์ไหนก็ เส้นละร้อย มีที่นี่ที่ไหนนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับผม ตั้งแต่เดินมายังไม่มีนะครับร้านขายยางเส้นละร้อยนะประมาณนี้ จะเป็นทางลงทางเรียบภูเขาเราก็จัดให้ได้นะครับ ไปแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะพี่ครับสวัสดีครับ
มี สีอะไรอ่ะ